ยินดีต้อนรับและขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับฟังพอดแคสต์พักกายพักใจกับเรา พันธกิจมานาประจำวัน ในคืนนี้เราจะใคร่ครวญกันในหัวข้อ ความหวังของการอธิษฐานเมื่อเราถูกรุมเร้า ขณะที่เราเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งการใคร่ครวญ ให้เราอยู่ในท่าที่ผ่อนคลาย สูดลมหายใจเข้าออกลึกๆ ปลดปล่อยความตึงเครียดในร่างกายของคุณให้คลายลง เมื่อคุณเข้ามาฟังพระวจนะขององค์พระผู้เป็นเจ้า เพื่อระลึกถึงความยิ่งใหญ่ของพระองค์ และความรักอันไม่มีที่สิ้นสุดของพระองค์ที่ทรงมีต่อคุณ นี่เป็นเวลาที่เราจะมอบความกลัว ความกระวนกระวายใจทุกๆอย่างไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์ เพราะพระองค์ทรงห่วงใยคุณอย่างลึกซึ้ง ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า บางครั้งหัวใจเราถูกรุมเร้าไปด้วยปัญหา และสถานการณ์หลายอย่างที่เราไม่สามารถรับมือได้ โปรดสำแดงให้เราเห็นอีกครั้งด้วยเถิดว่า การเป็นพระศิลาในชีวิตของเรานั้นมีความหมายอย่างไร โปรดช่วยให้เรายืนหยัดมั่นคงในความรัก และพระสัญญาของพระองค์ด้วยเถิด ใน2พงศาวดารบทที่ 20 ข้อที่ 12 กษัตริย์เยโฮชาฟัตอธิษฐานว่า เพราะว่าพวกข้าพระองค์ไม่มีฤทธิเดชที่จะต่อสู้คนมากมายนี้ ที่กำลังมาต่อสู้กับข้าพระองค์ทั้งหลาย พวกข้าพระองค์ไม่ทราบว่าจะทำอย่างไร แต่ดวงตาของข้าพระองค์ทั้งหลายเพ่งมองที่พระองค์ บางครั้งยามที่ทุกอย่างถาโถมเข้ามาทุกด้าน เราทำอะไรไม่ถูก ไม่รู้ว่าควรจะพูดอะไร ไม่รู้กระทั่งจะอธิษฐานอย่างไร ในสมัยพันธสัญญาเดิม มีผู้ส่งสารมาทูลกษัตริย์เยโฮชาฟัตว่า มีคนมากมายจากเอโดม และจากฟากข้างนั้นของทะเลยกมาสู้รบกับฝ่าพระบาท พระองค์ทรงตื่นตระหนก แต่ในความหวาดกลัวทำอะไรไม่ถูกนั่นเอง กษัตริย์เยโฮชาฟัตทรงถ่อมพระองค์ลงและแสวงหาพระเจ้าด้วยใจจริง พวกข้าพระองค์ไม่ทราบว่าจะทำอย่างไร แต่ดวงตาของข้าพระองค์ทั้งหลายเพ่งมองที่พระองค์ กษัตริย์เยโฮชาฟัตไม่ทราบว่าจะรับมือกับปัญหาที่หนักอกนี้ได้อย่างไร แต่พระองค์ทรงรู้จักพระเจ้าผู้ทรงฤทธิ์ และพระเจ้าทรงตอบพระองค์อย่างชัดเจนว่า จงไว้วางใจเถิด เพราะการรบนั้นไม่ใช่เรื่องของท่าน แต่เป็นของพระเจ้า กษัตริย์เยโฮชาฟัตเป็นตัวอย่างให้เรา ซึ่งสอนวิธีจัดการกับความกลัว และความไม่แน่นอนเอาไว้อย่างเรียบง่าย แต่ทรงพลัง นั่นคือการหันไปหาพระเจ้าผู้ทรงฤทธานุภาพสูงสุด พระเจ้าทรงทราบเสมอว่าจะต้องทำอะไรบ้าง และพระองค์ทรงจัดเตรียมให้กับประชากรของพระองค์เสมอ พระองค์จะไม่ทำให้เราผิดหวัง อะไรที่โถมทับคุณอยู่ในค่ำคืนนี้ ใช้เวลาแห่งการใคร่ครวญนี้ เพ่งสายตาของคุณไปที่องค์พระผู้เป็นเจ้า เพราะทุกการรบเป็นของพระองค์ ขณะที่เราเข้าสู่การอธิษฐาน ให้เราสูดลมหายใจเข้าออกลึกๆ การทรงสถิตของพระเจ้า คือสถานที่แห่งการพักสงบและสันติสุข เพื่อผ่อนคลายร่างกายของคุณ ปรับหัวใจของคุณใหม่อีกครั้ง และปล่อยให้ตัวคุณได้รับการเติมเต็มจากการสถิตอันสงบนิ่งของพระเจ้าผู้ทรงฤทธานุภาพของเรา พระองค์ทรงสัญญาว่าจะทรงฟังทุกถ้อยคำจากปากของเรา และทุกสิ่งที่อยู่ในใจเรา ให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน พระบิดาบนสวรรค์ มีหลายสถานการณ์ที่เราไม่รู้ว่าควรจะทำอย่างไร ไม่รู้ว่าทุกอย่างจะเป็นไปด้วยดีหรือไม่ แต่เวลานี้เราเลือกแล้วที่จะเพ่งสายตาไปที่พระองค์ ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้า ขอบพระคุณที่ไม่มีการสู้รบใดเกินกำลังของพระองค์ สำหรับสถานการณ์ที่เราเจออยู่ขณะนี้ เราเลือกที่จะเชื่อวางใจในเวลาและการจัดเตรียมของพระองค์ องค์พระผู้เป็นเจ้า โปรดอวยพรให้เรามีสันติสุขในค่ำคืนนี้ เมื่อเราวางภาระต่างๆของเราลงบนพระหัตถ์ของพระองค์โรมบทที่ 8 ข้อ 26 ถึง 27 ให้ความมั่นใจแก่เราว่า ในทำนองเดียวกัน พระวิญญาณก็ทรงช่วยเมื่อเราอ่อนกำลังด้วย เพราะเราไม่รู้ว่าควรจะอธิษฐานขออะไรและอย่างไร แต่พระวิญญาณทรงช่วยขอแทนเรา ด้วยการคร่ำครวญซึ่งไม่อาจกล่าวเป็นถ้อยคำ และพระองค์ผู้ทรงชันสูตรใจมนุษย์ ก็ทรงทราบความหมายของพระวิญญาณ เพราะว่าพระวิญญาณทรงอธิษฐานขอเพื่อธรรมิกชนตามพระประสงค์ของพระเจ้า ให้เราจบด้วยการอธิษฐาน พระบิดาบนสวรรค์ ขอบคุณพระองค์ที่ถึงแม้เราไม่รู้ว่าควรจะอธิษฐานขออะไรและอย่างไร แต่พระองค์ทรงทราบความต้องการของเราแล้ว พระดำรัสของพระองค์สัญญาไว้ว่า แม้กระทั่งในเวลานี้ พระองค์ก็กำลังทรงทำการดีอยู่ในสถานการณ์ที่เรากำลังเป็นห่วง โปรดช่วยให้เราได้พักผ่อนนอนหลับในคืนนี้ เพราะการรบเป็นของพระองค์แต่เพียงผู้เดียว เราอธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน